สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับที่ช่อง Prince for Fun กันนะครับ วันนี้เราจะมาต่อตัวต่อกันนะครับ
ไหนตัวต่อเป็นยังไงลูก
นี่แบบนี้
อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
ไหนลองแกะดูสิ ข้างในเป็นยังไง ปริ้นต่อเป็นไหมครับ
ต่อเป็นครับ ก็แค่ดูภาพตรงนี้เอง
อ๋อ ดูภาพแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
แกะได้ไหมครับ
แกะได้ครับ แกะเกือบจะได้แล้ว ได้แล้ว
ดูที่เรามาดูกันข้างในมีอะไร
ทะลุไปเลย
ไหน ไหนดูที่อันนี้มีอะไรมั่ง
อันนี้คือตัวต่อครับ
อ๋อ ตัวต่อมีอะไรมั่ง
อันนี้คือมือเครื่องมือ
เหรออันนี้คือเครื่องมือคือมีอะไรมั่งครับ วิธีการต่อเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ ต่อตามแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ไหนดู แกะตัวต่อดูสิ
แกะตัวต่อเรามาแกะดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไร อย่างแรกต้องจับแบบนี้
อ๋อ
แล้วตัด
พอยังครับ
ยังครับ พอแล้วครับ
อ๋อ ฉีกเลยเหรอ กับวางกรรไกรก่อน
อันไกลไว้นี่
เทออกซิมีอะไรบ้าง โอ
นี่
้
เยอะเลยนี่
อ๋อ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
มีล้อ แล้วก็มี
โอ้ส่วนประกอบเยอะขนาดนี้หนูจะต่อได้เหรอลูก
ต่อได้ครับ
โอ้ยต่อยากไหมครับ
คือตามภาพนี้ก็เสร็จแล้ว
อ๋อ ดูตามภาพนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันเลยเนาะ
อย่างแรกต้องกลับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวคนก่อนนะครับ
ตัวคนประกอบส่วนไหนก่อนครับนี่
ส่วนแขนก่อนครับ
ส่วนแขนใช่ไหม
ดันเข้าไปบนพื้นเสร็จแล้ว
อ๋อ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนเอาแขนสองข้างขึ้นมาดูซิเป็นไง
แบบนี้
อ๋อ เป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราต้องใส่ผมก่อนนะครับ แบบนี้
แบบนี้ใช่ไหม ใส่แขนสิ
ใส่แขน ได้แล้ว
โอเค ถือไว้ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ประกอบคนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปืนกับมีดกันนะครับ
อ๋อ ใส่ยังไงครับ
ใส่ อย่างนี้ครับ ต่อไปเราจะมาประกอบรถกันนะครับ
โอ้ ไหนประกอบไงครับ ค่อยๆครับ
ค่อยๆแบบนี้
ให้ตรงร่อง
ตรง
ตรงยัง ไม่ตรงนะลูก
เราจะประกอบชิ้นต่อไปนะครับ
ประกอบไงครับ
ตรงนี้ครับ ประกอบชิ้นต่อไปนะครับ
ประกอบไง
นี้ต่อตรงนี้
โอเค
ตรงนี้ ก็ต่อตรงนี้ แล้วอันนี้ ก็ต่อตรงนี้
ประกอบอะไรครับ
ประกอบชิ้นส่วนครับ
อึ๊บ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อีกอันนึง อีกอันนึง
อันหนึ่ง
นี่
ประกอบชิ้นส่วนต่อไปนะครับ
ประกอบตรงไหนครับ
ประกอบตรงนี้ครับ
อึ๊บ
ตรงนี้ ประกอบตรงนี้ครับ ส่วนนี้ ประกอบตรงนี้ ตอนนี้เราเหลือแค่เราสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวเราจะเสร็จแล้วนะครับ
ประกอบล้ออย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนประกอบยากไหมครับเนี่ย
ไม่ยากครับ
โอ้ ดันยังไงเนี่ยหนูดันยังไงครับ
นิ้วโป้งดันครับ
นิ้วโป้งดัน
จับตรงนี้
อ๋อ
แล้วดัน
โอ้
แล้วก็
ใช้แรงเยอะไหมครับเนี่ย
นี่แบบนี้
เราจะทำไงต่อ
ก็เอานี้ไปใส่รถ
คนไปใส่ในรถเหรอครับ
ใช่ครับ เอาคนใส่ในรถ ได้แล้วครับ
โอ้นี่ขี่บนรถเลยเหรอ
ใช่ครับ
เธอลองถือเฉยๆสิเราจะดู เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ
นี่ถือเฉยๆเป็นแบบนี้
้ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เสร็จแล้วนี่เหมือนกล่องไหมลูกเหมือนในกล่องไหม
เหมือนมากเลยครับ
เหมือนลองเทียบดู
เหมือนมากครับแต่เขาบอกว่ามีต้องถืออย่างนี้นะ
ฮะ อ๋อ ไหนดูสิเอามาเทียบกับกล่องดูสิเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะมีดไม่เหมือนเพราะว่าถืออย่างเงี้ย
โอเคครับ
เขาบอกว่าต้องถือแบบเนี้ย ประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ เหมือนในกล่องเลย
เอ้ารถหายไปไหนแล้ว
รถอยู่นี่
อ๋อไหนเหมือนไหมไหนดูสิโอ้เหมือนเป๊ะเลยไหมครับ
นี่ เหมือนเป๊ะเลยครับ
โอ้แค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เย่
เย้ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Prince for Fun ด้วยนะครับ เย้ ฮะ
บ๊ายบาย